สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ก็เป็นธรรมดานะครับ ในช่วงนี้อากาศก็กำลังร้อน เป็นที่น่าขายน้ำอ้อยสดสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำคนที่ต้องการหารายได้เสริมจากการขายน้ำอ้อยสด ในกรณีนี้ก็เหมาะกับท่านที่มีอ้อยคั้นน้ำปลูกไว้ทดลองหนึ่งงานสองงาน อยากจะขายในช่วงหน้าแล้งและมีเครื่องคั้นอ้อย ส่วนใครที่ไม่มีก็สามารถเช่าหรือว่าจ้างเขาคั้นแล้วก็บรรจุขวดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณกิโลกรัมละ สองบาท สามบาทก็ขึ้นอยู่กับตกลงหรือว่าแล้วแต่ละพื้นที่นะครับว่าจะคิดกันแบบไหนสำหรับท่านที่มีอ้อยคั้นน้ำอยู่แล้ว อยากจะขายนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำในการทำเงินสักวันละห้าร้อย หกร้อยเป็นอาชีพเสริมสำหรับคนที่ทำงานประจำไปด้วย ก่อนอื่นก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่า ห้าร้อย บาทนี้เราจะได้จากขวดละ ยี่สิบ บาท สิบ บาท หรือว่าเราทำส่งเป็นลิตร ถ้าขวด สิบ บาทก็ ห้าสิบ ขวด ถ้า ยี่สิบ บาทก็ ยี่สิบห้า ขวด อาจจะ ห้าสิบ บาท หก ขวด หรือ ห้าสิบ บาท สาม ขวด ถ้าเป็นขวด ยี่สิบ บาทนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มไปนิดหน่อย ก็ขวดก็ประมาณขวดละ สอง บาทประมาณนี้ เราก็จะใช้อ้อยประมาณวันหนึ่งสัก ยี่สิบ กิโล ถ้าอ้อยคั้นออกมาแล้วมันก็อยู่เครื่อง อยู่ที่เครื่องคั้นน้ำอ้อยสดด้วยนะครับว่าให้ความละเอียดมากน้อยแค่ไหน ถ้าอย่างต่ำ หกร้อย ซีซี ถึง เจ็ดร้อย ซีซี ขวดหนึ่งใช้ สี่ร้อย มิลลิลิตร ตรงนี้ก็จะใช้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโล ก็ขึ้นอยู่กับว่าอ้อยเราลำเล็กลำใหญ่ ก็ถ้าอ้อยลำขนาดนี้ก็จะตกประมาณ สามถึงสี่ กิโล ก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงและก็ดินของแต่ละพื้นที่ เราก็สามารถขายให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าทางเฟซตามหมู่บ้านคนรู้จัก ตรงนี้ก็จะช่วยให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมา อาจจะรับเป็นงานบุญงานบวชโรงทาน ตรงนี้ก็จะช่วยให้ท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นมา ส่วนท่านที่อยากจะปลูก หรือว่าอยากได้คำแนะนำ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับท่อนพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบศรีสำโรงหนึ่ง เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด ก็พอมีแบ่งปันแล้วก็ให้คำแนะนำ สำหรับท่านที่อยากปลูก ก็เริ่ม จะเพิ่งเริ่มเยอะครับเริ่ม หนึ่งถึงสอง งานตรงนี้หรือพื้นที่ว่าง ที่เรามีสามารถปลูกได้ ส่วนเรื่องเครื่องคั้น เราก็ค่อยเก็บเงิน หรือว่าจะทำตามที่ผมแนะนำข้างต้น ก็ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด จะมีเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้มาแบ่งปันท่านเป็นประจำสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ